สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรมากมาคุยกันแบบสั้นๆนะคะ ตรงนี้เป็นจุดซื้อตั๋วรถไฟใต้ดินโดยตู้อัตโนมัตินะคะ ถ้าใครไม่อยากไปที่หน้าเคาน์เตอร์ สามารถทำธุรกรรมด้วยตนเองได้ผ่านตู้อัตโนมัตินะคะ ตู้อัตโนมัติจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนั่นก็คือ ประเภทที่ 1 สามารถจ่ายเงินสด ประเภทที่ 2 สามารถจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตค่ะ ตอนนี้เราก็รออัปเดตบัตรนะคะ เพื่อที่จะให้ใช้งานได้ 1 อาทิตย์เนาะ หรือไม่เราสามารถซื้อได้อีกทางเลือกหนึ่งคือ Ticket de Carnet นะคะ ใช้ได้ 10 วันนะคะเป็นตั๋วราย
Attention,
วันเนาะ
n'achetez jamais votre billet auprès d'un vendeur à la sauvette. Vous risquez de le payer plus cher et de voyager avec un titre inapproprié et non valide pour votre parcours.
Customers are advised never to purchase tickets from illicit street vendors who may be operating in or around the station.
จ่ายตังเป็นที่เรียบร้อย แล้วตอนนี้ก็รอใบเสร็จนะคะยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
Trickbetrüger in den Stationen könnten versuchen, Ihnen ungültige Fahrscheine zu verkaufen.
请不要购买不法商贩推销的地铁票。
ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินนะคะ สถานีรถไฟใต้ดินสายนี้คือสาย 14 นะคะ จะเป็นรถไฟใต้ดินที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติไร้คนขับนะคะ รถไฟใต้ดินสายนี้พิเศษตรงที่ว่าเราสามารถมองเห็นรางรถไฟ มองเห็นอุโมงค์ได้อย่างชัดเจนนะคะ และที่สำคัญ รถไฟใต้ดินที่นี่ 90% นะคะ ขับเคลื่อนใต้อุโมงค์ นั่นก็คือใต้ดินนะคะ และอีก 10% ขับเคลื่อนอยู่บนอุโมงค์ นั่นก็คือข้างบนใต้ดินนั่นเองค่ะ คำนวณคร่าวๆนะคะว่ารถไฟ 1 สาย มีด้วยกันทั้งหมด 30-34 สถานี ใช้เวลาในการขับเคลื่อนประมาณ 30-34 นาทีนะคะ เพราะว่ารถไฟจะจอดทุกสถานี สถานีละ 2 นาที รถไฟใต้ดินมีเส้นทางทั้งหมด 16 สาย ส่วนมากมักจะอยู่ใต้ดินและมีความยาวทั้งสิ้น 213 กิโลเมตร 133 ไมล์ และมีสถานี 298 แห่งในปารีส สามารถมองเห็นรถไฟสวนทางกันได้อย่างชัดเจน สถานีแรกจนถึงสถานีที่ 2 ใช้เวลาแค่ 2 นาที นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่น้องขวัญรู้มาและอยากแบ่งปันพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้น้องขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ